สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Palmy DIY ค่ะ วันนี้นะคะปามี่ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำที่คั่นหนังสือกันค่ะ เป็นที่คั่นหนังสือลายมิกกี้เมาส์นะคะ ซึ่งทำมาจากกล่องขนมค่ะ น่ารักไหมล่ะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งเป็นกล่องขนมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกาว คัตเตอร์ กรรไกรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มวิธีทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้งานจริงกันดูนะคะ อันนี้เราก็จะมาลองคั่นหนังสือให้ดูนะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ ถ้าชอบก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ รับรองว่าทำง่ายมากๆ แถมยังออกมาหน้าตาน่ารักอีกต่างหาก งั้นในคลิปนี้ปามี่ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ก็โปรดติดตามชมต่อในคลิปหน้านะคะ ว่าปามี่จะพาท่านผู้ชมมาทำงานประดิษฐ์อะไรอีก ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย